วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเป็นวันในโลกประกอบกับกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืนร่วมกับองค์การสหประชาชาติ เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2565 และอำเภอจอมพระได้ประกาศเจตนารมณ์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน เนื่องในวันดินโลกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2565 ประเทศไทยที่ยั่งยืนดังนี้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะสืบสานศาสตร์พระราชา
จะสืบสานศาสตร์พระราชา
เพื่อพัฒนาดินอย่างยั่งยืน
เพื่อพัฒนาดินอย่างยั่งยืน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะรักษาความอุดมสมบูรณ์แห่งดิน
จะรักษาความอุดมสมบูรณ์แห่งดิน
เพื่อเป็นแหล่งสร้างอาหารที่มีคุณภาพ
เพื่อเป็นแหล่งสร้างอาหารที่มีคุณภาพ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะต่อยอดขยายผล
จะต่อยอดขยายผล
ขับเคลื่อนเครือข่ายพลังแผ่นดิน
ขับเคลื่อนเครือข่ายพลังแผ่นดิน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
ของ ทางปกครองท้องที่นะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ที่ลงมา ขับเคลื่อนภารกิจของงานนะครับท่านนายอำเภอท่านตั้งแต่ ในสีแล้วแหละสีก็บอกว่าโอ้ถ้าไปผือเมื่อไหร่นี่ก็ ไม่รู้เป็นยังไงท่านรองนายกพิจารณาดูด้วยนะ คือกลับยาก
ต้องบอกนะครับ ต้องขอบคุณท่านปวสนะครับที่ ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้แล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับถือว่าเป็นต้นไม้สิริมงคลด้วย
โอ้ยกันคนเขาหูเขียดนี่ผู้ใหญ่หมู่บ้านเปื่อยแล้วเขียดเท่าทั่วแห้ง บ่อื้อหลายหน่วยละได้นี่ เพื่อทำอะไรมันไปอยู่บ้านเปื่อยเนาะมันมาต้นเขียดเท่าเด้อ งานเขาก็ต้องรายงานเมียคนเนาะ จุ้งกล้วยมาบ่ยานเมื่อยมาหอดมาว่าเฮาไปทางอื่นอีกเว้ย